ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกคนครับ พบกับสินพารวย เหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 25 เมษายน พศ 2566 ครับ เป็นมื้อสันวันดีครับมื้อนี้ เป็นคลิปแรกแหกหมานของเลขวิ่งตัวเดียวเนาะครับเนาะที่ผ่านมาบ่เคยลงเลขวิ่งตัวเดียวจักเทื่อเด้ครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขวิ่งเลขเด่นตัวเดียวครับ วิ่งรูดบนล่างครับ เลขวิ่งผมก็สิมี3สูตรเด้อครับผมก็สิลงให้3สูตร แต่ว่าสิลงทีละสูตรก่อนเนาะครับเนาะวิ่งบนล่างเนาะครับ นะครับ ตัวหนังสือก็สิบ่งามปานใดก็อ่านแบบเดาๆไปเด้อครับเด้อ อ่านเอาแบบเดาๆไป นี่ครับวิ่งบนล่างนะครับ ประจำงวดครับประจำงวดวันที่2เนาะครับเนาะวันที่2เนาะ2พฤษภาคมเดือน5เนาะครับ2566ครับ นี่ครับเลข6เด้อครับนี่ครับเลข6เนาะวิ่ง2ตัวเดียวเด้อครับ ครับตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะวิ่ง2อ่านออกบ่ได้ครับตรงซื้อ <laughs> โอ้ยตรงซื้อไหมครับพ่อแม่พี่น้องจังแม่นเขียนไปทั่วทีปทั่วแดนอีเนาะตามภาษาคนบ่ได้เรียนหนังสือเนาะครับเขียนได้อ่านออกซ้ำนี่นะครับ ตามภาษาคนบ่ได้เรียนหนังสือนี่ครับ วิ่ง2ตัวเดียวเด้อครับ เสี่ยงดวงเนาะครับเนาะวิ่งแบบวัดดวงเด้อครับ วัดดวงกันไปเลยครับผมจะให้ชุดเด่นหาคู่แล้วก็จะฟันธงให้คู่เดียวเลยครับให้พ่อแม่พี่น้องวัดดวงเด้อครับเด้อ ผมกับ คือกันนะครับซื้อมาแล้วลอตเตอรี่2ใบครับ <laughs> 2ใบละคู่ครับ ผมซื้อ ผมจับคู่ให้เป็น วัดดวงกันเลยเนาะครับเนาะวัดดวงเลย ครับสูตรแรกแหงมาครับ2 3เนาะครับ วงไปเลยครับ นี่2 3เด้อครับ2 3นี่ครับเลข6เด้อครับนี่ เลข6จะบอกคือบ้านคือเมืองเขาหรอกครับเขียนบ่งาม <laughs> สิ่งนี้แหละครับคนบ่ได้เรียนหนังสือนี่นะครับเด้อ26เด้อครับเบิ่งดีๆเด้อครับบ่แม่น29เด้อ26 26ต่อมาก็เป็น ผมเจ็ดตัวใหญ่ให้เนาะครับเนาะ ญาติพ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นนะเอาตัวใหญ่ๆไปเลย นี่ครับ27เด้อครับนี่ เอาแบบวัดดวงเนาะครับเนาะเอาแบบวัดดวงไปเลยถือกระถือเขากับเขาเนาะครับเนาะ ตัวสุดท้ายเด้อครับนี่เลข2เด้อครับเบิ่งดีๆเด้อนี่เลข2เพราะว่าบ่คือบ้านคือเมืองเขา นี่นะครับ ลงแบบน้อยๆคู่คือจังเขาเจ้าครับ ผมขุดเทื่อผมก็ลงหลายคู่ แบบว่าญาติมัน พลาดมัน ก็เลยลงหลายคู่เอาวัดนี่เอาแบบ วัดดวงเนาะครับเนาะ1 2 3 4ครับ2 3 2 6 2 7 2 9ครับ ฟันธงสุดเดียวเนาะครับ นี่ครับ นี่ ฟันธงเนาะครับเนาะ เนี่ยตัวท่อเพิ่น เขียนงามบ่นะครับตัวหนังสือ <laughs> อ่านบ่ออกก็ เดาเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง เขียนตามภาษาคนบ่ได้เรียนหนังสือหนังเสียนนี่แหละครับแต่ว่ามักคิดแท้ๆครับมักคิดเลขคิดหวยมักคิดแท้ๆครับ คิดเลขคิดหวยมาตั้งแต่ปี2530ครับ ก็ถือมาเรื่อยๆครับมีถือมีเขามีหลุดอยู่เพราะวันนี้แหละครับ ผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดมาตั้งแต่ปี2530คือบ่รวยเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า บ่รวยหรอกครับซื้อ หวยนี่ครับบ่รวยหรอกครับนอกจากสิถูกรางวัลที่1เนาะครับเนาะ ก็ เฮาก็ซื้อแค่ตัวละ100ตัวละ50ครับ พอสิร่ำสิรวยหรอกครับผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย ขี้คุยหลายเฮ็ดมาตั้งแต่ปี2530คือสิบ่ทันรวยอยู่คันแน่จริงก็คือบ่ซื้อเอาเองเพิ่นว่าผู้ลางคน เฮ็ดมาให้เบิ่งเฮ็ดหยังเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าคันแน่จริงคือบ่ซื้อเอาเองเพิ่นว่า ผมก็ซื้ออยู่ <laughs> ผมก็ซื้อเองอยู่ได้แหละครับผมก็ซื้อทุกงวดครับเลขที่ผมเฮ็ดลงไปผมซื้อทุกงวดเด้ครับผมว่าผมบ่ซื้อเด้แต่ว่า อยากแบ่งปันเนาะครับเนาะอยากแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ถือนำกันเนาะครับแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ถือนำกัน นอกจากสิถือรางวัลที่1เนาะครับเนาะจังสิรวยเนาะครับเลขใต้ดินเฮาก็ พอปานนี้แหละครับบ่ ซื้อหลายก็ได้หลายซื้อหลายคันซื้อหลายอีหลีก็ถือ เขาโกงครับก็บ่กล้าซื้อหรอกครับเฮาก็ต้องซื้อแค่ตัวละ100ตัวละ50แค่นี้แหละครับพอสิร่ำสิรวยแต่ก็พออยู่พอกินครับ พอได้อยู่พอได้กินนี่แหละครับ พอได้ซื้อค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขก็มันเป็นแค่การคำนวณครับ การ เอาสถิติของเลขที่ออกมาแล้วเอามาคิดเอามาคำนวณ ว่า มันสิเป็นไปได้บ่เนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้การันตีว่าเลขสิออกตัวนี้ 100% เนาะครับเนาะ บ่ได้การันตีบ่ได้มั่นใจ 100% 1000% นะครับก็แค่ เฮ็ดไปตามสูตรตามตำราเนาะครับเนาะก็ดีกว่าเฮาบ่มี สูตรบ่มีตำราเนาะครับซื้อไปแบบมั่วๆก็บ่ถูกเด้ครับคันบ่ฝันอีหลีเอาเนาะครับเนาะ อันนี้เว้าสู่กันฟังแบบ ตรงไปตรงมาแบบเปิดใจเนาะครับเนาะ แบบจริงใจครับพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับ เอาครับผมสีมาสรุปให้เนาะครับเนาะเด่นตัวเดียวเด่นตัวเดียว สุดเดียวครับให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน เนาะครับเนาะ ผมกับเสี่ยงคือกันเนี่ยครับเวลาผมบ่เสี่ยงเนี่ยครับพี่น้องถือผมก็ถือคือกันครับแต่ว่า ผมบ่ถือหลายดอกครับถือผมก็ถือ50 บาทแหล้วครับผมซื้อซ้ำนี่แหละครับเสี่ยงดวงซื่อๆเพราะว่า มันบ่มีผู้ใดฮู้เนาะครับเนาะว่าเลขสิออกตัวใดเนาะครับเฮาก็แค่คิดคำนวณซื่อๆเนาะครับเนาะเป็นแค่ การบันเทิงแค่นั้นซื่อๆเด้อครับอย่าไปคิดจริงใจจริงจัง เด้อครับ อย่าไป ทุ่มเท ทุ่มหนัก ตัวละพัน 2,000บ่แม่นเด้อครับ นะครับเนาะผมก็สิ ฟันธงให้เนาะครับ 62 นะครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่ง นี่นะครับ สองคู่ครับ ผมซื้อได้เด้อครับ 26 นี่ ซื้อไปแล้วครับ เหลือแต่ 62 สั่งเขายังบ่ทันเอามาให้อยู่ครับ <laughs> ฟ้าวหาซื้อเด้อครับ มันสิเบิดก่อนเด้อ ฟ้าวหาซื้อ แล้วก็ยังอีกสองสูตรเด้อครับ อันนี้สูตรแรกครับ เด่น 2 ครับ ได้อีก มื้ออื่น มื้อฮื้อครับ ก็สิลงสูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 มื้อสุดท้ายครับ บ่ยังบ่ทันสุดท้ายครับ สูตรที่ 3 กับสิประมาณวันที่ 20 28 ครับ ผมก็สิสรุปวันที่ 30 31 นะครับ สรุปวันที่ 30 31 ครับ ผมสรุปไว้เนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 25 วันที่ 27 ผมสิลงสูตรที่ 2 เด่นตัวเดียวคือกันครับ วิ่งตัวเดียว แล้วก็วันที่ 30 เนาะครับเนาะ ก็สิลงสูตรที่ 3 เด่นตัวเดียวคือกันครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาครับ แล้วก็จับสูตรเด่นชุดเดียวคือกันครับ จับสูตรเด่นชุดเดียวให้คือกันครับ ทั้งเบิดก็สิมีอยู่สูตรเด่นเนาะ ก็สิมีสามสูตรครับ สามสูตร สามสูตร แต่ว่าคันกลับตัวก็สิเป็นหกคู่พอดีครับ โอ้ย มดแดงจะมาขึ้นหลายแท้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งมดมาจ่อข่อยแล้ว พูด มันเป็นเลขสิออกบ่เนาะ มดมาขึ้นตัวเลขก่อนแล้วเนี่ย นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็แคปหน้าจอเด้อครับ นี่แคปหน้าจอ แล้วผม แคปหน้าจอเด้อครับพ่อพี่น้อง ท้ายสุดๆ นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกคนจงสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทอง มีเงินใช้หลายๆ เด้อครับ จงสุขดีมีแฮง แก้มแดงอ่องตองคือเก่าเด้อครับ สวัสดีครับ ลืมครับ ลืมฝากกดติดตามให้เด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญก็คือกดติดตามให้ผมเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ